สวัสดีครับ ผมติวเตอร์ท็อปนะครับ จากจุฬาติวเตอร์นะครับ วันนี้เราจะมาพูดถึง คอร์ส MBA ในส่วน ที่เป็นวิชาเลขนะครับ ที่ทางจุฬาติวเตอร์เปิดสอนอยู่นะครับ โดยปกตินะครับในการสอบเข้าในระดับปริญญาโททั้งมหาวิทยาลัยในไทยและมหาวิทยาลัยในต่างประเทศนะครับ ข้อสอบจะประกอบด้วย สอง ส่วนนะครับ ก็คือส่วนแรกก็คือเป็น problem solving ก็คือเป็นข้อสอบ multiple choice ปกตินะครับ และส่วนที่ สอง ก็คือ data sufficiency ก็คือ เป็นข้อสอบที่ดูว่า ข้อ statement ที่เขาให้มาเนี่ยสามารถเอาไปช่วยในการหาคำตอบของคำถามได้หรือเปล่า อ่าคราวนี้ผมจะมาขอพูดถึง topic ต่างๆ ที่จะมีใน การสอบเข้า MBA นะครับ ก็คือ topic แรกก็คือเป็นอันที่หนึ่งก็คือเป็น algebra algebra ก็จะเป็นเรื่องเกี่ยวกับ linear equation หรือ linear function แล้วก็รวมถึง inequality ก็คืออสมการต่างๆเอ่อ topic ที่สองนะครับ ที่จะออกบ่อยๆ ก็มี ratio proportion เอ่อ percent แล้วก็เอ่อ unit of measurement ก็คือการเปลี่ยนหน่วยต่างๆ หัวข้อที่ สาม นี่ก็จะยากขึ้นมาหน่อย ผมจะเรียกว่า advanced math ก็คือเป็นเกี่ยวกับ การแยกตัวประกอบเอ่อ quadratic equation ก็คือสมการกำลังสอง แล้วก็เป็นพวก non-linear equation ก็คือเป็นสมการที่ไม่ใช่สมการเส้นตรง ก็คือสมการเส้นโค้งหรือเอ่อเป็นสมการในรูปแบบอื่นๆนะครับ หัวข้อที่ สี่ ผมจะเรียกว่าเอ่อ additional topic นะครับ ก็จะเป็นพวก geometry ก็คือหาพื้นที่หาปริมาตรของรูปทรง สอง มิติแล้วก็ สาม มิตินะครับ แล้วก็อีกอันนึงที่สำคัญสำคัญก็คือเป็นเรื่อง trigonometry นะครับ อ่ะ คราวนี้ ผมจะมาพูดถึง part ที่ทุกคน กังวลนะครับ ก็คือ part data sufficient นะครับ data sufficiency นะครับ ก็คือ ก็คือเป็น เอ่อข้อมูลเอ่อโจทย์จะมีคำถามมาให้ คำถามแล้วก็จะมี statement หนึ่ง กับ statement สอง คราวนี้เราต้องตอบให้ได้ว่า statement หนึ่ง statement สอง เนี่ยสามารถช่วยในการหาคำตอบของคำถามได้หรือเปล่า สำหรับ trick ในการทำ data sufficient นะครับ อย่างแรก ต้องจำ choice ทั้งหมด ห้า choice ให้ได้ก่อนว่า choice ห้า choice ของเรามีอะไรบ้าง อ่ะ ผมจะมาบอกดังนี้นะครับ choice A ก็คือ statement หนึ่ง ช่วยในการ หาคำตอบให้ได้ Choice B ก็คือ statement สอง ช่วยในการหาคำตอบ Choice C ก็คือต้องใช้ statement หนึ่ง และ statement สอง สอง ข้อช่วยกันในการหาคำตอบ Choice D ก็คือ statement หนึ่ง หรือ statement สอง ก็ได้ มาช่วยในการหาคำตอบ แล้วก็ choice E ก็คือทั้งสอง statement ไม่ช่วยในการหาคำตอบเลย เทคนิคข้อที่สองนะครับ ก็คือเวลาเราวิเคราะห์ statement หนึ่ง กับ statement สอง ให้วิเคราะห์แยกกัน ก็คือ statement หนึ่ง มันช่วยหรือไม่ช่วย statement สอง มันช่วยหรือไม่ช่วย โดยปกติในลักษณะข้อสอบที่ออกนะครับ statement หนึ่ง จะเป็น statement ที่อ่านเข้าใจยาก ซับซ้อน แล้วก็เงื่อนไขเยอะ ส่วน statement สอง จะเป็น statement ที่สั้นๆ บอกเงื่อนไขของคำตอบ เพราะฉะนั้นเวลาอ่านให้อ่าน statement สอง ก่อน เพราะ statement สอง จะเป็นตัวบอกเงื่อนไขของคำตอบ ส่วนเทคนิคอันที่สามก็คือ อ่านคำถามให้ดีว่าเป็นคำถามถามว่า yes no question หรือถามเอาคำตอบ แต่อย่าลืมว่า part data sufficient เนี่ยนะครับ เป็นคำถามที่บอกว่าหาคำตอบได้หรือไม่ได้ เพราะฉะนั้นเจอเจอคำถามที่ถามว่าได้คำตอบเป็นเท่าไหร่ เราแค่ตอบให้ได้แค่พอว่าหาคำตอบได้ไหมหรือไม่ได้ เราไม่จำเป็นต้องหาคำตอบนะครับ ส่วนเทคนิคที่สี่ก็คือพยายามตัด choice สมมติ statement หนึ่ง ถูก หมายความว่าเราจะตัด choice B ทิ้งได้เลย กับ choice E ทิ้งได้เลย อันนี้คือยกตัวอย่าง เพราะฉะนั้นเราเหลือ choice ที่จะพิจารณาแค่ A C แล้วก็ D ส่วนเทคนิคที่สี่ก็คือเวลาเจอคำถามพยายามสมมุติตัวเลขก็คือเอาคำตอบไปแทนในคำถามเลย มันจะทำให้เราหาคำตอบได้เร็วขึ้น เทคนิคอันที่ห้าก็คืออย่าเชื่อรูปภาพ เพราะรูปอาจจะหลอกเราก็ได้ อย่างเช่นในรูปเราเห็นเป็นสามเหลี่ยมมุมฉากอาจจะไม่ฉากก็ได้ ในรูปเห็นเป็นมุมแหลมอาจจะไม่แหลมก็ได้ ในรูปสอง สองรูปนี้ซ้ายขวาเหมือนพื้นที่จะเท่ากัน แต่จริงๆแล้วมันอาจจะไม่เท่ากันก็ได้ ต่อไปเราจะมาลองมาดู ตัวอย่าง ข้อสอบอันแรกที่ข้อสอบชอบออกก็คือเป็นการหาระยะทางความเร็วแล้วก็เวลา เพราะฉะนั้นทุกคนต้องจำสูตรให้ได้ว่า speed เท่ากับ distance หารด้วย time เพราะฉะนั้นข้อสอบเขาก็จะ เพราะฉะนั้นหมายความว่าสมมติเราจะหา speed แสดงว่าเราต้องในคำถามต้องบอก distance กับบอก time คือบอกระยะทางกับบอกเวลาให้อ่ะคราวนี้ ผมมีตัวอย่างว่า นายเอ่อนายกออกเดินทางตอนเก้าโมงเช้า เสร็จแล้วปรากฏว่า แม่ของนายกเนี่ยนึกขึ้นได้ว่า ลูกสาวเอ่อลูกชายนายกเนี่ยลืมกล่องข้าวที่จะเอาไปโรงเรียน ก็เลยขับรถตาม โดยออกหลังจาก นายกไปครึ่งชั่วโมง โจทย์ถามว่า แม่จะทันนายก ตอน ตอนไหน ผมจะถามว่าถึงทันกันเนี่ยคืออะไรเท่ากัน มันก็มีระยะทางเท่ากัน เวลาเท่ากัน หรือ speed เท่ากัน เพราะฉะนั้นตอนนี้ทุกคนต้องรู้ว่าถึงทันกันคือระยะทางเท่ากัน เพราะฉะนั้นหมายความว่าเราก็ตั้งสมการเลยคือ ระยะทางกเท่ากับระยะทางแม่ แค่นี้เองครับ คอนเซ็ปต์ ของ ข้อนี้ ต่อไป ตัวอย่างข้อที่สองก็คืออย่างเช่น สองคนช่วยกันทำงาน สมมุติว่า A สามารถทาสีบ้านหลังหนึ่ง คนเดียวเสร็จภายในระยะเวลาสิบวัน B สามารถทำงานเสร็จเอ่อสามารถช่วยทาสีบ้านหลังเดียวกันเนี่ยเสร็จภายในระยะเวลาสิบห้าวัน โจทย์ก็จะถามว่าถ้าเกิดสองคนเนี้ย ช่วยกัน ทาสีบ้านหลังนี้ จะเสร็จภายในกี่วัน เพราะฉะนั้นข้อนี้ โดย common sense เราก็จะรู้ทันทีว่ามันช่วยกันมันก็ต้องใช้เวลาน้อยลง เพราะฉะนั้นก็หมายความว่าเราต้องเลือกช้อยที่น้อยกว่าสิบกับน้อยกว่าสิบห้าวัน แค่นั้นเอง ส่วน จะ เสร็จกี่วัน อันนี้ก็ มันจะเป็นเทคนิคที่เราต้องมาคุยกันในห้องเรียน อีกครั้งหนึ่งนะครับ